ในตัว
ใช่ คือต้นฉบับเขาก็แบบ speak English อยู่แล้วพี่ต้น
เขาไม่พูดเยอะขนาดนี้นะแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่แต่พี่ต้นเขาเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษไง เวลาเรา
อ๋อ
ไปร้องเพลงศิลปินคนไหนเราจะซึมซับมา you know
อ๋อ โอ้โยโย่ I know I know
yeah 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 โอเค เมื่อกี้เราได้ฝึกเพลงภาษาอังกฤษไปแล้ว
อ่าเป็นจังหวะแบบว่าคูลๆนิดนึง
yeah cool cool เย็นเย็น
แต่ไม่มีแต่ไม่มีใคร ขยับเลยนะเมื่อกี้
เออมาเฉพาะต้นแขนไง
ยืนเป็นท่อนซุง
เราต้องการต้นขาด้วย เราต้องการต้นขาขยับด้วยใช่ไหมไบร์ทอืม
ใช่นี่ดูหุ่นแต่ละคนนี่ควรจะได้ออกกำลังกายกันนะฮะ
เดี๋ยว
จริง
ความหมายของไบร์ทคือ
ๆความหมายเราคือเขาอยู่ดีกินดีเราก็มีความสุขไง แต่ แต่มันควรจะได้ออกกำลังกายหน่อยไง
อ๋อ
เออ
ถ้างั้นเราจะมาออกกำลังกายพร้อมกัน
ใช่ครับผม
โอเค
ลาไปด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันใครไม่ลุกมีโกรธนะ
ข้างหน้าลุกเลยค่ะ ข้างหน้าลุกเลยค่ะลุกค่ะลุกค่ะ
ใครไม่ลุกมีโกรธนะ
ลุกค่ะตะคริวกินลุกขึ้นค่ะ อ่า ลุกขึ้นก่อนนะคะ ลุกขึ้นเลยนะคะ
ใครไม่ขยับมีโกรธนะครับ
ใช่ต้องลุกค่ะ
เวทีแค่นี้นี่เรายังแบบเต้นไม่พอเลย
บัตร บัตรสามพันคุ้มให้คุ้มนะคะ
เออ
บัตรสามพันต้องลุกขึ้นนะคะ บัตรสามพันนะคะ
ใช่
อ๋อ ลุกไม่ไหวมันจะบังข้างหลังด้วย ข้อเข่าไม่ดีด้วย
อ๋อ โอเคโอเคเราให้อภัย
โอเค
ข้างบนขอมันๆเลยนะครับ
อ่า อย่าโดดลงมาก็พอ
มีอ่ามีเสาให้เกาะนะเอาเลย
เกาะได้อย่าลูด
อ๋อโอเค
อ่าโอเคถ้างั้นถ้าพร้อมแล้ว music มา เฮ้
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลลายโยดพอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรไป
อยากโทรไปหาแต่บอกว่าเจนนี่คือเดี๋ยวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้แต่อยากจะถามเอาให้จะชัวร์เธอโสดไหมโอ้จะได้กลับหัว I love you
เธอบอกให้ดูว่าเวทีนี้เธอแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไป
เฮ้เฮ้ ยังไง
นัดกันให้ดีแฟนเลยที่จะรีบโทรมาให้จี
ที่เรารีบโทรมาให้จีบอย่าไปหา
บมาพร้อมกันความโสดตามมาก็ปีกับไปก็ปีกับไปก็ปีกับไปไปโสดกิ๊กกันร้อยกิ๊กกันร้อยกิ๊กจะสองร้อยโสดบางเวลาแต่ไม่จะมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 โอ้ยเจอเจอตัวแม่เต็มเต็มเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย น้องเขางง
เอาเลยโดดเลยเลย เจ็บอก
ซ้ายเลยลงมาต่ำลงมา ถูกคนเท่มาโยนของหวัง ให้ยาก
อ้าว
แต่ตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดตู้
ยังไงคะตรงนี้
เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้
ตัวเองคนนี้แต่แฟนไม่มาก็
อ้าว เออ
ว่าตอนนี้ถึงที่สองถ้าแฟนไม่มีจะอยากจีบโทรเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธอที่เรารีบโทรมาให้จีบยังไงล่ะ
พร้อมกัน
ความโสด
ความโสดปะมาก็ปิดกระปายปิดกระปายปิดกระปายปายโสดกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนจะมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 โอ้ยฉันก็เจอตัวแม่
เฮ้เฮ้เฮ้
เต็มเต็มเลยแหละ
เฮ้เฮ้ ขอดูมือขอดูมือให้คนสวยมีโปรโมชั่นดีๆความโสดอย่างนี้ไม่มีมาบ่อยไม่ได้มาเจ๊แต่พี่ยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อย
ขอตัวแม่หน่อยได้ไหม โอ้ไม่อ่อยครับ
อยากขออีเมล WhatsApp ไรหรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยบอกเลยในจุดๆนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดไหนน่ะมีน้อยนะคะ
โอ้
พูดหน่อย เฮ้เฮ้
มา ขอเสียงดังๆเลยเร็ว
คนว่าไง
อย่าเฉาอย่าเฉา ด้านนี้ว่าไงฮะ
ด้านนี้ว่าไงบ้าง
มา
ความโสด
ความโสด
มาก็ติดกระปอยก็ติดกระปอยก็ติดกระปอยปอยโสดกิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยอันนี้จะสองร้อยโสดไปฟังเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลา
ใจใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาความโสดนะมาปิดกระปายปิดกระปายปิดกระปายปายโสดกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนฉันมาก็ได้เวลาใจใหญ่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 
โอ้ยจะได้เจอตัวแม่เต็มเต็มเลย
อ้าวอ้าว
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้นะฮะสนุกมากๆจริงนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ใครเดินทางมาไกลก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วกันนะครับ สวัสดีพวกเราลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you everybody see you next time
ขอบคุณค่ะ โอ้
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญคู่นิดนึงค่ะ
อ๋อ ยังอยู่
นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่ค่ะ
ผมนึกว่าภาคอีกแล้ว
อย่าเพิ่งรีบไปแต่เมื่อกี้เราติด